สวัสดีค่ะ พบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะจ๊ะ เราห่างหายจากดวงความรักนะ หัวจิตหัวใจคนเราก็ต้องการความรักนะจ๊ะ เราจะห่างหายจากความรักนานไม่ได้นะคะอ่าถึงแม่หมอจะ อยู่ในวัยที่ไม่ต้องการความรักแล้ว แต่ เอฟ ซี ต้องการความรักจ้ะ <laughs> เอฟ ซี บอกมานะทางมาหลังบ้านนะ ว่าช่องแม่หมอเนี่ยดวงความรักทำไมหายไปนะจ๊ะเออเราจะมาดูดวงกันนะคะว่าดวงความรักของวันนี้เราจะเอาเป็นดวงของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรดวงความรักของชาวธาตุดินจากนี้นะจนถึงเดือนตุลาคม นะจะเป็นยังไงนะคะอ่าชาวราศีพฤษภนะเริ่มเป็นราศีแรกเลยนะชาว นะราศีธาตุดินพฤษภกันมังกรนะอ่าไม่ว่าจะเป็นตามโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกนะหรือศาสตร์ตะวันตกนะถ้าคุณเป็นชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะถ้าคุณคิดว่าคุณอยู่พฤษภคุณดูคลิปนี้ได้เลยค่ะ อ่ามาดูในตำแหน่งตัวตนของคุณนะคะความรักของคุณเป็นยังไงนะอ่าในตัวตนของคุณนะคะอันนี้ตัวตนของคุณก่อนห้าใบค่ะ อ่าตัวตนของชาวราศีพฤษภนะคะ อ่าเก้าดาบนะจ๊ะนะคะบางคนมีเรื่องเครียดค่ะแต่ไม่ใช่เรื่องความรักหรอกนะบางคนไม่ได้ไม่ได้มีความรู้สึกเรื่องของความรักนะจ๊ะอ่า อันนี้ตัวตนชาวพฤษภล้วนๆนะจ๊ะใบที่สองของคุณไพ่ขยายตัวตนแฮงแมน นะ คิด ไม่คิดรักนะไม่คิดรักแต่คิดลบ คิดลบในเรื่องของความรักนะจ๊ะงงไหมงงไหม <laughs> งงไหมจ๊ะชาวพฤษภนะคิดลบในเรื่องของความรักนะจ๊ะอืมบางคนอาจจะเจอประสบการณ์ในความรักที่มันไม่ค่อยโอเคไม่ค่อยดีเนาะประมาณนี้นะใบที่สามจ้านี่เจ็ดดาบนะเออนะหัวร้อนนะสำหรับความรักสำหรับคนมีคู่ก็จะทะเลาะเบาะแว้งกันนะอ่าแต่ถ้าเป็นคนโสดก็ไม่คิดเรื่องของความรักเลยตัดไปเลยนะตัดปัญหาไปเลยชาวพฤษภนะประมาณนี้นะ อ่า ไหนดูสิใบที่สี่จ้ะ นะฮะอ่าบางทีก็แอบมีใจให้กับเด็กหรือคนอายุน้อยกว่าเหมือนกันนะเนี่ยเนี่ยนะหรือมีเด็กหรือคนอายุน้อยกว่าพยายามที่จะเข้ามา ขายขนมจีบนะจ๊ะอืม อ่ามาดูนะตำแหน่งที่ห้าจ้ะ อ่าได้สี่ไม้เท้าเห็นเป็นไพ่ที่แบบ การเริ่มต้นครอบครัวนะสำหรับใครบางคนที่ ที่อาจจะกลับใจนะอาจจะกลับใจในช่วงเดือนนี้นะเดือนตั้งแต่ ที่คุณเห็นคลิปคลิปนี้จนถึงเดือนตุลาคมนะคะ อ่ามาดูในตำแหน่งของบุคคลที่จะเข้ามาดูซิว่าขอดูว่าเขาหรือเธอคนนั้นเป็นคนลักษณะแบบไหนนะคะ อ่าใบแรกค่ะเจ็ดถ้วยค่ะยังเป็นคนที่แบบว่าเหมือน ล่องลอยอ่ะยังไม่ไม่ไม่ค่อยเป็น กิจจลักษณะนะเอออาจจะอยากเข้ามานะพูดคุยกับชาวพฤษภแต่ยังไม่มีโอกาสนะจ๊ะอืม นะมาดูใบที่สองนะของคนเขาหรือเธอคนนั้นนะจ๊ะ อ่าเป็นเจ้าของกิจการนะหัวหน้างานนะหรือคนที่ทำงานนั่งโต๊ะนั่งเก้าอี้เนี่ยเป็นคนที่ภูมิฐานคนหนึ่งนะคะ อ่าสำหรับคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาวพฤษภนะจ๊ะนะคะ อ่า มาดูใบ ที่สามนี่ ตำแหน่งหัวหน้างานเจ้าของกิจการนะคนที่มีอำนาจบารมีนะพร้อมที่จะดูแลคุณได้นะคะชาวพฤษภนะพร้อมที่จะดูแลคุณได้ค่ะ นะ ใบที่สี่นะจ๊ะนะอ่าเนี่ยเขาพร้อมที่จะเปย์พร้อมจะดูแลและพร้อมเปย์นะชาวพฤษภนะสำหรับคนที่โสดลองเปิดใจดูนิดนึงเนาะนะคะเออ ตำแหน่งที่ที่ห้านี่ไงเป็นเป็นไพ่ความรักใหม่ของคุณนะเขาพร้อมที่จะเป็นความรักใหม่ของคุณนะคะและพร้อมที่จะแบบว่าจะดูแลเป็นครอบครัวนะคะอ่ามาดูนะนี่จับคู่กันเลยนะข้างบนคุณข้างล่างเขาค่ะนะคะอืมนะถ้าคุณไม่เปิดใจนะไม่เปิดตัวไม่เปิดใจนะคะเขาก็จะเข้ามาไม่ได้นะคะทุกคนนี่เนี่ยเห็นไหมคุณพยายามที่จะปิด ปิดโอกาสนะคะปิดโอกาสไม่ให้ใครบางคนเข้ามาค่ะ หรือประสบการณ์ต่างๆมันทำให้คุณมองในแง่ลบนะทำให้คุณมองในแง่ลบจนแบบคุณไม่อยากจะมีใครนะหรือ นะคะใครที่เข้ามาเนี่ยคุณคิดว่ามาหลอกลวงหมดเลยอะนะชาวพฤษภนะลัคนาพฤษภประมาณนั้นนะคะ อ่านะแต่นะเอ่อน้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนะจ๊ะเขาบอกเช่นเดียวกันหัวใจอ่อนๆของเราก็เช่นเดียวกันนะคะอ่าลองเปิดใจดูสักนิดนึงนะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะคุณจะได้พบใคร เขาหรือเธอคนนั้นนะคะคนที่ถูกใจนะคะอ่าแต่มีเกณฑ์ที่จะอายุน้อยกว่าคุณนะคะชาวพฤษภ อ่าสุดท้ายแล้วนะคนคนนี้ มาหวังที่จะแบบครองคู่ สร้างหลักฐานสร้างบ้านสร้างเรือนด้วยกันกับคุณนะมันเป็นไพ่ของความรักใหม่อะค่ะไพ่ของความรักใหม่ไพ่ของ เอ่อ นะการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะเริ่มต้นความรักนะเริ่มต้นที่จะศึกษาซึ่งกันและกันนะอ่ามาดูสุดท้ายเลยไพ่สรุปนะคุณชาวพฤษภ นะคะคุณจะไปต่อกับเขาหรือเธอคนนี้ได้ไหมนี่ไงมันต้องเริ่มสร้างไปด้วยกันอะสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างอะไรต่างๆสร้างประสิทธิสัมพันธ์ต่อกันนะคะเออชาวพฤษภนะอ่าชาวราศีธาตุดินนะราศีแรกของเราคือราศีพฤษภนะจ๊ะ อ่านะแต่แม่หมอก็ไม่แน่ใจว่าจะตัดเป็นคลิปหรือว่าจะเอาเป็นคลิปยาวดีนะ อ่าชาวราศีพฤษภนะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เริ่มสร้างสัมพันธ์ประสาน สานสัมพันธ์กับใครบางคนนะเนี่ยค่ะนะต้องดูกันไปเรื่อยๆนะต้องสานต่อไปเรื่อยๆนะคนเราไม่ ไม่สามารถที่จะตัดสินใครได้ภายในวันเดียวนะเออ ชาวพฤษภใจเย็นนิดนึงเนาะอืมเลือกคู่นะเหมือนรจนาเลือกคู่คุณอาจจะได้เจ้าเงาะที่ข้างในรูปเป็นทองก็ได้ นะคะชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภโอเคนะคะขอบคุณนะคะวันนี้นะชาวราศีพฤษภ ใครที่ไม่มีคู่นะคุณจะมีคู่แท้คู่ที่ดีเข้ามานะคะใครที่มีคู่แล้วนะคะก็ นะ พยายามที่จะสานสัมพันธ์กับคู่ของคุณให้ดีๆนะเพราะว่าเอ่อถ้าคนไม่มีคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะขัดแย้งกับคู่ได้นะอ่านะก็ขอให้นึกถึงวันที่เรารักกันใหม่ๆชอบกันใหม่ๆนะคะเออประมาณนั้นเนาะความรักมันหวานชื่นให้เหมือนกลับมาจีบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ นะสำหรับ คลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะ ราศีธาตุดินนะดวงความรักของคุณจากนี้จนถึงเดือนตุลาคมนะก็ประมาณนี้เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ คลิปหน้าในเดือนถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัว แอด ไอ ดี ไลน์ สี่สามเก้าเก้า เอ็น เอ นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ